ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการใดๆโรคนี้กว่าจะแสดงอาการมักเป็นช่วงที่เชื้อจะอยู่ในตัวเราแล้ว ห้าถึงหก วันจนกระทั่ง หนึ่ง สัปดาห์แรกผู้ป่วยรับเชื้ออาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆแต่แท้จริงแล้วหลังจากรับเชื้อประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเชื้อจะลงปอดอย่างรวดเร็วนำพามาสู่ปัญหาปอดติดเชื้อผู้ป่วยส่วนหนึ่งอาการทรงตัวดีแต่อาจแย่ลงอย่างรวดเร็วเรียกว่า สาม วันอันตรายถ้าคนไข้อยู่ในความดูแลของหมอหมอจะดูในวันที่ ห้า หก และ เจ็ด ว่ามีอาการปอดติดเชื้อหรือไม่จากคำถามที่ว่าปอดของผู้ติดเชื้อจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความหนักเบาถ้าพบอาการปอดติดเชื้อเล็กน้อยไม่มีอะไรตรงนี้สามารถกลับมาเป็นปกติได้แต่อาจจะใช้ระยะเวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนแล้วแต่ความหนักเบาแต่ถ้าถึงขั้นการหายใจล้มเหลวสภาพปอดถูกทำลายไปเยอะแล้วก็อาจกลับมาไม่เป็นปกติกลุ่มเสี่ยงที่น่าเป็นห่วงที่สุดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อันดับแรกคือผู้สูงอายุทางการแพทย์นับที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปและกลุ่มต่อมาคือผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเบาหวานเพราะผู้ป่วยที่มีโรคโควิด สิบเก้า และเบาหวานร่วมด้วยจะมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงกว่าโรคอื่นๆโรคประจำตัวอื่นๆที่น่าเป็นห่วงก็จะพวกโรคเรื้อรังโรคปอดโรคหัวใจไตตับภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงภาวะอ้วนด้วยมีโอกาสที่เป็นไปได้เพราะจากที่กล่าวข้างต้นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อมีอาการน้อยหรือไม่แสดงอาการถ้าผู้ติดเชื้อไม่ได้ตระหนักว่าตัวเองมีความเสี่ยงก็อาจจะไม่ได้ไปตรวจแต่จะกลายเป็นผู้แพร่เชื้อ super spreader ให้แก่คนอื่นได้บทความโดยแพทย์หญิงพิมลธิราสุจริตวงศานนท์ศูนย์ทางการแพทย์อายุรกรรมโรคทางเดินหายใจโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์